Yes, I know. Yeah.
วัดไทยนะคะ แต่เข้าไม่ได้ งงใจ วัดไทยนะคะ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ วัดไทยแต่คนไทยห้ามเข้าไปชมในวิหารนี้นะ
ห้ามมานะคะทุกคน ได้เฉพาะคนจีนนะคะ
วิหารนี้เฉพาะคนจีน
คนจีนจะอยู่ ไปจะไหว้พระพรหม แล้วมีต้นโพใหญ่
ระวังติดเสื้อขาวนะ คนจีนใช่ปะ พอแล้วไม่ต้องแล้วพอแล้ว
ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลืออะไร
ครับจะให้หลวงพ่อชี้แจงเรื่องที่มีคลิปที่ออกมาครับผม
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน เมื่อ2-3 วันนี้ก็อาจจะมีคลิป ออกไปที่ไม่เข้าใจกันในทางสื่อสาร ว่าทางวัดหนองเกตุใหญ่เราหวงห้าม เข้าบางสิ่งบางอย่างนั้นที่จริงเราก็ ให้เข้าชมทุกแห่งที่จะมาในวัดนี้ เพราะก็มีในอุโบสถหรือวิหารหลังเก่า หรือในบนดบอะไรต่างๆเราก็ให้เข้าชม หรือใน ที่จัดทัวร์ไหว้พระของคนจีนอันนี้ก็เข้าได้เข้าชมเหมือนกัน แต่มีคลิปข่าวไปว่าทางวัดไม่ให้เข้าชมนั้น อาจจะเป็นการคลาดเคลื่อนกันเพราะว่าการสื่อสารอาจจะไม่เข้าใจกัน เพราะว่าทางวัดเราเนี่ย ก็จะปิด อาคารนั้นประมาณ บ่าย 3ถึงบ่าย 4 โมงเย็น ถ้าทัวร์หมดเราก็จะปิดประมาณบ่าย 3 กว่าๆหรือถ้ามีทัวร์อยู่อีกก็ จะปิดประมาณบ่าย 4 โมง อาจจะมาช่วงจะปิดก็พอดีหรืออะไรประมาณนั้นก็ได้ ก็ทางคณะนี้ก็อาจจะไม่ให้เข้า หรืออาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจก็ได้ แต่ถ้าญาติโยม อยากจะมาเข้าชมเข้ากราบไหว้พระ ในสถานที่ต่างๆวัดหนองเกตุใหญ่ ทางวัดหนองเกตุใหญ่ไม่ได้มีห่วงห้ามทุกอย่างทุกอาคารเข้ากราบไหว้พระได้หมดตามเวลาที่เปิดให้ไหว้ ของที่วัดนี้ ดังกล่าวแล้วข้างต้น ส่วน ทัวร์จีนที่เขามาเช่าสถานที่ของวัดนั้นก็ได้ถูกทำถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับอนุญาต จากมหาเถรสำนักพุทธชาติถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ทางวัดเราก็มีการให้เช่าสถานที่ที่การเขต เสร็จแล้วก็จัดตั้งเป็นบริษัท แล้วก็มีการเสียภาษี รายได้ต่างๆหรือภาษีบำรุงท้องที่ต่างๆถูกต้อง ทีนี้ก็เมื่อ2-3 วันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรี เทวัญ ลิปตพัลลภก็มาได้ ตรวจตาพร้อมกับ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ รองผู้บังคับการ แล้วก็ หลายๆหน่วยงานก็มาพร้อมกัน ประชุมกันเสร็จแล้วก็ตรวจตาต่างๆก็ มีความเห็นตรงกันว่าไม่มีความผิดอะไรต่างๆที่จะต้องยุติดำเนินการก็อนุญาตเพราะเรามีใบอนุญาตถูกต้องแล้ว ก็ให้ดำเนินการให้ทัวร์ จีนเข้ามากราบพระไหว้พระในวัดได้ เหมือนเดิม เพราะว่าเป็นการส่งเสริม การท่องเที่ยว ของประเทศไทยเราด้วย รายได้จากทัวร์จีนนั้นก็เราก็มาพัฒนาวัด ปลูกสิ่งอาคารก่อสร้าง สร้างถนนสร้าง เมรุสร้างอะไรต่างๆหมดไป หรือทั่วๆไปเราก็ในวัดเราหรือสถานที่ใกล้เคียงเช่น ศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราก็ให้งบประมาณ ไปบำรุง หรือเราจัดทำให้ สร้างศาลา หลังคาต่อเติมอีกก็หมดไปหลายแสนบาท หรือโรงเรียนเราก็ให้ทำการ ให้ทาสีให้ใหม่ สร้างกำแพงวัดให้ใหม่สร้างกำแพงโรงเรียนให้ใหม่ อะไรก็หมดไปหลายแสนบาท แม้อนามัยปัจจุบันนี้หรือสถานอะไร โรงพยาบาล ที่อยู่ข้างวัด เราก็ทำการ ทาสีให้ใหม่ทั้งหมด หมดไปแสนกว่าบาทแล้วก็จะมีการ สร้างห้องน้ำ3 ห้องก็ประมาณ200,000 บาทอันนี้ยังกำลังดำเนินการอยู่ ก็ทางวัดก็ ช่วยเหลือ ข้างเคียงแม้แต่สินค้าในวัด แล้วก็ ขายผลไม้ แล้วก็สินค้าโอท็อปมีไม้เกาหลังมีอะไรต่างๆก็เป็นสินค้าโอท็อปเราก็ นำมา ขายให้กับนักท่องเที่ยวเป็นการสนับสนุนสินค้าโอท็อปของเราด้วย ท่านก็อาตมานี่ก็ใครอยากจะ เข้ามาเที่ยวมาชมมาอะไรต่างๆตามที่อาตมาพูดนี่ก็ ขอเรียนเชิญได้อาตมาก็ไม่ขัดข้อง ไม่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ขัดข้องต่างๆก็อาจจะมาคุยกับอาตมาได้เพราะว่า บางอย่างเราก็ปิดอยู่เช่นอุโบสถใหม่อย่างเงี้ยก็ไม่มีคนเข้าเราก็ปิดอยากไปกราบไปไหว้เราก็อาจจะเปิดเฉพาะตนคนก็ได้ นี่ก็ขอเจริญพรให้ทราบ